ทายาทเจ้าบิ๊กบอส อายุจักมื้อก็
20 มื้อครับ
20 วัน นี่ผลงานบิ๊กบอสผู้ใดอยากเห็นน่ะ สิริเสนีฟาร์มควายไทย สามแยกวังชมพู่เพชรบูรณ์ครับ บ้านเจ้าของแท้ๆข่อยก็หัวก็เคยมาเทื่อแรกนี่ล่ะ ทายาทบิ๊กบอสกับแม่นี่ แม่นี่มาจากบิ๊กภูฟาร์ม พูนน่ะ แม่ก็ใหญ่พ่อก็ใหญ่ ลูกออกมาก็เลย อัศจรรย์นั่นแหล้ว โอ้คักอีหลี คุณแม่ ตัวผู้เลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอนาคตพ่อพันธุ์น่ะ
มีลูกเพชรสยามอยู่ตัวหนึ่งครับ
อยู่ไสครับ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกเพชรสยามเด้อ นี่ อันนี้ลูกเหินฟ้าภูเขียว เพศเมีย6 เดือน เป็นไดละบัด
มีหายแล้ว
โอ้เจ๊แจงนี่มีแต่ของดีทั้งนั้นเนี่ย ผีที่เด็ดเท่าสายเผือก โอ้ลูกเพชรสยามเผือก
มาดีไว้วะ
ห่วยกระโพดยุ่นแล้ว โอ้หัวก็เห็นตัวแรกเลยลูกเพชรสยามเผือกอะยังบ่เคยเห็นลูกเพชรสยามตัวเผือกอยู่ ตัวเมียอีกซ้ำบ่
มัน ตัวผู้ครับ
ผู้โอ้ตัวผู้ปะทูพูดแล้วพูดแล้วโอ้เจ๊แจงนี่มีแต่สายหูดทั้งนั้นตัวนี้ แม่สายใดล่ะนี่
แม่ลูกแก้วขวัญครับ
แม่ลูกแก้วขวัญ
ของพี่แคท
แก้วขวัญแคทคนคอยควาย
ครับ
ปะทูนี่ครับทายาทเพชรสยามครับ หลานของ
ครับผม
ผู้ใหญ่แคทเมืองพระชนก
ครับ มีอยู่ครับ
พูดนะเบิ้งหูเบิ้งหน้าเนี่ย
ครับ
จักเดือนก็
5 เดือนครับ
5 เดือนพูดนะ5 เดือนมื้อนี้เบิ้งลูกมันมื้ออื่นสิพาไปเบิ้งพ่อมันมื้อนี้เบิ้งลูกมันไปก่อน นี่ทายาทเพชรสยาม เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มช่อง BOY TC ส่องโลกด้วยครับ ให้เบิ้งพ่อเป็นกระใสพ่อให้อยากก่อนตอนนี้บายบาย